สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tonmi Channel ยังอยู่กันกับเกม Dredge EP ที่ 4 หลังจากเจอเรือแปลกๆ และพยายามจะเข้าไปใกล้มัน แต่มันก็ได้หายไป ผมไปเทียบท่าใกล้ๆ และรู้มาว่าที่นี่คือ Steel Point เกาะที่ช่างก่อสร้างอยากให้เราสร้างที่พักให้ ผมมาเก็บกู้ผ้า ตอนนี้เริ่มชินมือแล้วก็เลยดูเซียนๆหน่อย ใกล้ๆกันผมเจอจุดที่เป็นรูปแหวนก็เลยลองแวะมาดู มันคือจุดเก็บสมบัตินั่นเอง ผมแวะเก็บไม้เพิ่มอีกอัน แล้วเอาไปวางที่ Steel Point กลับมาเก็บไม้ที่เหลือ ผมมุ่งหน้ากลับไปที่ Greater Marrow ผมมาพบคนขายปลา ซึ่งวันนี้เขาเปิดร้านแล้ว เขาบอกว่าเขาปวดหัวมาก และจำเรื่องเมื่อวานไม่ค่อยได้ ผมเลยขายปลาจากทั้งโกดังและบนเรือ น่าเสียดายนะที่มันมีบางส่วนเน่าไปแล้ว ผมเอาวัสดุไปไว้ที่อู่ต่อเรือ ตอนนี้ผมต้องการเหล็ก แต่ไม่รู้ผมจะไปหาจากไหน จึงทำได้แค่ลองสำรวจรอบๆดู ผมเจอเข้ากับเรือแปลกๆอีกครั้ง ผมพยายามที่จะตามเรือนั่นไป แต่ก็ต้องเจอเข้ากับลูกตาประหลาดมากมายกลางท้องทะเล และเมื่อเรือนั่นเข้ามาใกล้ผม ความจริงที่แสนน่ากลัวก็ได้ปรากฏขึ้น ด้วยความตื่นตระหนก ผมรีบเทียบท่าที่ใกล้ที่สุด ผมพักผ่อนถึงเช้าเพื่อไม่ให้ตัวเองเสียสติกับสิ่งที่เจอ ผมแวะเอาสมบัติมาขายที่ Little Marrow และเพราะสิ่งที่ผมเจอเมื่อวาน ทำให้ผมยังไม่ค่อยกล้าออกจากน่านน้ำของ Greater Marrow มากนัก ผมกลับมาขายปลาและกับดักปูอันเก่า ผมซ่อมเรือและซื้อเบ็ดยืดหยุ่นมาติดตั้ง ผมออกเรือมาโดยคาดหวังว่าจะเจอกับเหล็กบ้าง แต่มันก็มีแต่ไม้ที่ผมเจอ ตกดึกผมเจอจุดตกปลาประหลาด และได้ปลาไหลประหลาดมา ผมกลับเมืองเอาปลามาขาย คนขายปลาพูดถึงแสงประหลาดหลังเกาะ ผมออกมาแถวๆแบ็กสโตนไอโดยหวังว่าจะมาหาเหล็ก แต่ก็แวะตกปลาซะหน่อย จะได้ปลาหมอประหลาดมา ผมพยายามหาเหล็กเพื่ออัปเกรดเรือก่อน แทนที่จะทำ quest ต่อ แต่ก็ไม่มีดวงเลย ไม่รู้ทำไม แต่บรรยากาศตอนเช้าในทะเลแบบนี้ มันทั้งสวยงามและน่าอึดอัดใจ ผมกลับมาขายปลาอีกครั้ง หาเงินเข้ากระเป๋า ออกเรืออีกครั้ง แต่คราวนี้ไปด้านหลังของ Greater Marrow คงต้องหาเงินไว้เยอะๆก่อน ผมเจอกับปลากระทงร่ม ซึ่งมันตัวใหญ่มาก ผมสังเกตเห็นวัตถุบางอย่าง จึงเข้าไปเก็บกู้ แสงประหลาดหลัง Greater Marrow น่าจะมาจากสิ่งนี้แหละ มันคือวัตถุโบราณรูปทรงกุญแจที่นักสะสมพูดถึง ระหว่างทางกลับก็ได้ยินเสียงหวูดเรือไม่พึงประสงค์ ต้องยอมรับว่าเมื่อตะวันลับขอบฟ้าที่ทะเลแห่งนี้ มันชวนให้ผมสติแตกจริงๆ และในระหว่างที่ผม แวะตกหมึกอยู่นั้น ผมถูกไล่ล่าโดยเจ้าปลายักษ์ ที่หลอกเราว่าเป็นเรือ โชคดีที่รอดมาได้ ไหนๆก็หนีมาถึงเมืองเลยเอาของมาขาย ผมแข็งใจออกเรืออีกรอบ เพราะต้องการเก็บเงิน ผมพยายามจับทุกอย่างเท่าที่จะจับได้ เพราะอย่างที่บอกผมต้องการเงิน หลังจากที่ได้ปลามาเต็มเรือ ก็มาเจอเข้ากับจอมฉกฉวยของทะเลแห่งนี้ ยังดีที่ถูกขโมยไปแค่ตัวเดียว ผมเดินทางกลับมาที่แบ็กสโตนไอซ์ มาพบกับนักสะสม ทันทีที่ผมส่งกุญแจให้ เขากลับถามหาตัวแม่กุญแจด้วย เขาก็สับกระส่าย และเปิดหนังสือไล่อะไรบางอย่างใส่เรา ทำให้เราเดาความสามารถในการเร่งเรือมา และเขาไล่ให้เราไปหาวัตถุโบราณที่เหลือทันที ตัวผมเที่ยวได้ตื่นเต้นในการอ่านทักษะใหม่นั้น โอ้ยชนอีกแล้ว ไหนๆได้ของเล่นใหม่มาลองสักหน่อย เฮ้ยมันก็เร็วขึ้นนะเนี่ยอะ อะไรอะ เอ้าทำไมอยู่ช้าเลยอะ อ๋อเครื่องมันจะพังเหรอ เรียบร้อย พังตรงเครื่อง2จุดซะด้วย นะกลับไปซ่อม เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคงไม่ได้คิดว่าผมตกใจจะต้องกดพอสใช่ไหม ขอบคุณที่รับชมและติดตาม หวังว่าจะมีใครสักคนที่ยิ้มได้เมื่อดูคลิปนี้ เราเจอกันครับ